สวัสดีค่ะ ที่นี่กัวลาลัมเปอร์ ถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักอยู่แถวใกล้ๆ เค แอล ซี ซี นะ ห้องใหญ่มาก ตกคนละประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทอยู่ได้สี่คน เที่ยงคืนสิบห้าแล้ว เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินแถวๆนี้ ไปดูกันว่าจะมีอะไรกินไหม
ใช่เพราะว่า Airbnb ไว้ให้น้ำ Go
ตอนนี้เราถึงที่ถนนจารานันรอแล้วนะคะจะเป็นแบบ
ชลันอรอ
สตรีทฟู้ดอะเหมือนที่อยู่ไทยแลนด์เลยอะ
ไม่รู้ ประเด็น
ไนท์
แบบอย่างเงี้ยเลย
เออ
ประเด็นคือไม่รู้ด้วยนะว่าอ่านถูกหรือเปล่า
สักที่แหละ
จรันอรอ
มาก
คนเยอะนะคะ ปิดถึงตีสามคนขับรถบอก จริงไหมไม่รู้ด้วย
แต่ตอนนี้เขาเริ่มเก็บเก้าอี้แล้วนะ
งั้นงั้นเรางั้นเราต้อง
ไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรดีวันนี้ มีทุเรียนทอดอะ
feel เหมือนแบบไชน่าทาวน์เหมือนกันนะ
คนยังเยอะอยู่เลยนะเที่ยงคืนกว่าแล้วอะ
เอาให้เขาสั่งก่อน อ๋อจิ้มเอาเลย
เอาหมดเลยอย่างละหนึ่ง
ต้องดูรูปก่อน
ชิมหน่อย
น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มพริก
น้ำจิ้มเหมือนซอสพริกอะ อร่อยนะไอตัว ตัวนี้ของมันอะอร่อย แต่ว่าน้ำจิ้มมาเผ็ดเกิน
น้ำจิ้มแบบประหลาดอะ
แต่ทั้งหมดนี้ก็แพงอยู่นะ
ประหลาด
เท่าไหร่อะ
อันละสองริงกิตอันละสิบสี่บาท
เออ อันละสิบกว่าบาทอะ
แต่ว่าแบบ
แต่มันแบบเนื้อหมูดีอะไม่ได้เป็นแป้งอะ
อืม
อันนี้ผ่าน
ผ่าน
เร็วๆทุกคน
เร็วๆอะไรเลือกสิ ไก่ ไก่เหรอ ไก่สะเต๊ะอะ
เออเออเออ
สองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง อ๋อเขาอะจะมารับทางนั้น ไม่น่าหน่อย
เอ้ย
เป็นไง
อร่อยอยู่
อร่อยเหรอ
เนี่ยถ้าเกิดว่า
เป็น ไก่ เหมือนไก่บาร์บีคิวแต่ว่าไม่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 บาร์บีคิวเยอะอะ
น้ำจิ้มอ่ะ
มันมีเหรอ
ไม่ มันน่าจะราดซอสมาอยู่แหละ
ใช่ ที่ตอนแรกเราบอกว่ามันเป็นไก่สเต๊ะอะ อร่อย อร่อย อันนี้อร่อย
โอเค
ลองลองใหม่ไหมลองใหม่
ไหนชิมหน่อย ไข่นกกระทาทอด
แต่เขาบอกเขาจะย่างให้เราอย่างเดียวไง
เฮ้ย มันลูกชิ้นนี่หว่า ลูกชิ้นอ่ะ มันไม่มีรสชาติอะไรเยอะเลยอ่ะ มันควรมีน้ำจิ้มปะ
อ๋อใช่มันมีน้ำจิ้ม
ไว้เดี๋ยวกลับห้องไปจิ้มน้ำจิ้มกินแล้วจะมาบอก
เออ มันมีน้ำจิ้ม
มาชิมล็อกๆกัน
กินเถอะกินได้เหม็น
จะมีน้ำจิ้มแบบนี้ น่าจะ สีแดง
อันนี้อะไรเนี่ย ตับบอ ไม่กิน
เหมือนซอสพริกเปรี้ยวๆอ่ะ
เจมจีเออเป็นซอสพริกแบบ
ซอสพริกเปรี้ยวๆ ใส่น้ำส้มสายชู ก็อร่อยดี
อันนี้กว่ากว่า
เดี๋ยวฟังเหรอ
มันจะเป็นแบบทอดนะทุกคน แล้วก็มีแบบต้ม
ถ้าถ้าเขาบอกว่าจะไปย่างให้อะเขาจะไปทอดให้ไหม
เขาโกหก
แล้วน่ากูเลือกมาก ไม่เป็นไร ใช่แต่ เราแก่เกินไป
Spicy chicken something
ไม่ปีนี้มันสองพันยี่สิบสาม ก็ประมาณเท่าไหร่หรอ จริงๆกูชอบกินกระเจี๊ยบนะ
มันไม่เลี่ยน กูไม่ชอบมันเลย
มาม่าอร่อยนะมึง
เฉยๆอะ มาม่าอร่อยกว่า เพราะว่า ผงชูรสน้อยไปหน่อย
มาม่าไทยคือ ที่สุด
อันนี้อีกรสหนึ่ง
ทอดจนแข็ง นี่อย่างนี้ นะ เข้าคลิปหมดแล้ว
สรุปว่าอันนี้อร่อย ทุกคนไปกินได้
อะไร
Day one ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเทียนหู ใช่ไหม
ใช่
วัดเทียนหูนะคะ เราเริ่มต้นวันที่เช้ามาก หลังจากที่เมื่อคืนก็นอนตีสาม เราก็ยังตื่นเช้าอยู่ เราอยู่ที่ร้านไอยุกี้อันนี้นะทุกคน
잘 먹겠습니다
เป็นไง
ก็ อร่อย ข้าวผัด ข้าวผัดที่เผ็ดข้าวผัดที่มันมีซอสที่อะไรอะซอสเหมือนซอสผัดซีอิ๊วอะ
ข้าวผัดซีอิ๊ว อาชิมนี้ดิ หมูอันนี้เหมือนหมูกรอบอ่ะ หมูกรอบอะไร
ชาชูชาชูชาชู
เหมือนชาชูเอาไปทอด
แค่นั้นเลย ควรมาไหมควรมาไหมร้านเนี้ย
แล้ว มันก็แบบเพนๆอ่ะ
แต่เขาบอกมันเป็นร้าน local ที่เปิดมานานนะ
ไม่ว้าวนะ
อุ้ย
อร่อยไหม
เปิดได้แบบ นานเหลือเกิน
ปกตินะกินได้ไม่ได้ไม่อร่อยแล้วก็ไม่ได้อร่อยมากอะ
ก็กินได้ชาชูก็กินได้นะ
ก็แบบ
ข้าวผัดอ่ะ
ก็ข้าวผัด
อืม
มันติดเค็มอ่ะ
ข้างนอกเป็นไข่ป่ะสรุป
สรุปกินอันนี้ อันนี้อร่อย
แป้ง
อย่าลืมสั่ง
ไอ้นี่คือเหมือนอันนั้นอะมึง
เส้นอูด้งผัด something
ข้าวเปียกเส้น
เราจะไปที่ต่อไปกัน โดยการ
เราจะเดินไปคาเฟ่ที่มี
เดิน คาเฟ่
สระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง เราจะไปว่ายน้ำกันค่ะ
เอออาหารที่นี่แบบเป็นแบบ
เค็มเค็มนำเค็มนำเค็มตาม
รสชาติเดียวอ่ะเค็มนำเค็มตามเค็มท้าย
เค็มตลอดไป
แต่มันอร่อยอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่มากเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบ
มันแย่
ไม่ค่อยกลมกล่อมอ่ะแต่ว่าทางทางเดินไปก็ดูน่ากลัวนิดนึงอ่ะ
คือคือแบบเหมือนเราเป็นคน local ที่เดินอยู่
มันเดินได้นะทุกคนแบบว่าเหมือน แต่ละที่เที่ยวมันไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะประมาณหนึ่งกิโลอะไรเงี้ย
หนึ่งกิโลกว่าก็แบบ
แต่ว่าทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นิดนึงแบบ ตอกซอกซอย
แบบอะไรอย่างว่า เราก็มาเดินย่อยกันก่อนทริปนี้นะคะ เราก็จะเน้นไปกินค่ะ กิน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 
ข้าวหวานข้าวหวานข้าวหวานสลับไป
สลับไป เรามีเพื่อนเพิ่มหนึ่งคนเป็นห้าคน เราก็เลยไม่สามารถขึ้นแท็กซี่ได้อีกต่อไป
<laughs> มันเหมือนประเทศไทยมากแต่มันไม่ค่อยมีคนนะวันเนี้ยวัน
ฝนมันตกมึงเดี๋ยวคนจะเริ่มออกมาล่าเริงหรือเปล่า
วันเสาร์อะแต่ว่ามันดูเงียบๆอะถนนมันก็ไม่มีคนอะดูดิ ไปเจอกันที่ คาเฟ่นะจ๊ะ
ไป
มีสระว่ายน้ำตรงกลางคนเยอะนะ
ก็คือถ้าเกิดว่าร้อนก็ลงไปได้
อร่อยไหมมาดูกัน นี่คือไอติมขนมต้มหวานมากหวานสุดๆอันนี้ก็หวานอะน้ำก็เฉยๆนะน้ำแบบจางๆอะแต่ไม่เป็นไรมาเอาบรรยากาศ มันก็ชิลดีนะแต่ว่า ก็ร้อนแหละตอนเนี้ย
เป้าหมายแล้ว
ถึงแล้วนะครับ Book Access เราขึ้นบันไดมาประมาณสามชั้นได้ ฝนก็ตกแบบ ตกไม่หยุดอ่ะ สวยดีนะ เป็นแบบนี้ รีวิววันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อน เอือด
ยม เยา
ยมเหนียว
เอือด
เหนื่อย
คุณคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ร้อน
แต่ว่า
อนุญาตให้วิ่งเล่น
น่าจะถ่ายรูปสวยนะเดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
ช่างโหล
Yes
ไม่เคยให้กำลังใจในการกินเมนู
ถั่ว ถั่วรันเตาข้าวโพดและแครอท ไม่เค็มอาหารหวานคือต้องหวาน
เหมือนราดหน้า
เหมือนมาม่า
ราดหน้า ราดหน้าทะเล
เอาไปเลยช้อนไปเลย ปลา เลย เป็นอะไร ทำหน้างงงวยทำไม
แปลกๆ ถ้าแบบอธิบายไม่ได้ว่าเหมือนอะไร แล้วก็อธิบายไม่ได้ว่าใส่อะไรเข้าไปบ้าง
แกงอ่อมแกงอ่อมน้ำใสอ่ะ
เกือบจะเหม็นอ่ะ เป็นรสชาติที่เกือบจะเหม็น จำได้ไหม
กลิ่นหอยแรงมากๆแล้วก็เผ็ดๆนิดนึง
แกง คือแกงอะไรที่มันใส่ ไม่ใช่แค่อ่อมแบบ แกงเลียง
เออมันเหมือนแกงเลียง
เหมือนแกงเลียงไม่ใช่แกงอ่อม
ก็มันแกงเลียงกุ้ง
แกงเลียงแบบที่มันมีอะไรนะเขาเรียกอะไรอะฟักทองอ่ะใช่ไหมที่มันมีผักผักผักหลายๆอันผักอยู่อะ
เหมือนแกงเลียงอ่ะ แล้วใส่แป้งมัน อืมอืมอืม แต่อันนี้อร่อยอยู่นะกูชอบมันนี้มากกว่า
ราดหน้า
มันมันก็คือราดหน้าธรรมดา
และแกงเลียง แปลกๆอ่ะ แต่ก็กินได้อยู่นะ เดินไชน่าทาวน์กันนะคะ
Let's go
อร่อยปะ
ร้อน บอกแล้วว่าร้อน
ถึงเกนติ้งแล้
เก่ง มึงไม่มี
ว
energy เลย
ไอเอ็นน่ารักมาก เรารีวิวสปาร์คให้ให้ชาวบ้านฟังดีกว่า
เออ กูว่าถ้ามึงรีวิว
กาบแก้ว